ครับ พุทธอุทยานนะครับ อยู่อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะ เดี๋ยวเรามาถวายน้ำนะครับ ถวายน้ำ เดินถวายน้ำเก้าวัดนะครับ ครับ คุณผู้ชมนะครับ ก็ต้อง ส่วนตัวเลขนะครับ ปู่ให้เลขนะ เลขมงคลของปู่งวดนี้นะครับ เลขมงคลปู่งวดนี้นะครับ 592 กับ 28 592 กับ 28 นะครับ คุณผู้ชมนะครับ ท่านไหนที่ชอบเลขที่หลวงปู่ฝันนะครับ หลวงปู่ฝัน 592 กับ 9 กับ 28 นะครับ สาธุ สาธุนะครับ สำหรับเลขนะครับ สรุปเลขในวันนี้นะครับ ที่วัดป่าพุทธอุทยาน อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตัวเลขเน้นๆ เลยนะครับ ตัวเลข
อุทิศให้เจ้าที่เจ้าทาง ปู่แดงยายบุญ นางตะเคียน ปู่สวง ปู่ศรีตานคราช ปู่ขุมทรัพย์ อยู่ ณ นงวัดป่าพุทธอุทยานนี่ សូមប្រោសប្រានបណ្ដាលថ្ងៃនេះមកយក รับพรហើយក៏ឲ្យបើក ឲ្យកូនឲ្យចៅ បើកทรัพย์สมบัติ ឲ្យកើតឲ្យបាន ក្នុងស្ថានទីវត្តป่าพุทธอุทยานនេះ បើកហើយក៏ឲ្យបានគ្រប់គ្នា នឹងបានសាងតទៅមុខទៀត ចុះហើយព្រះករុណាអ្នកនៅនេះក៏នឹងបានស្រួលចិត្តស្រួលថ្លើមឡា នឹងបានមិនសូវគិតច្រើនហើយទៅ คือเราอยากสร้าง เราเป็นคนสร้าง เราเป็นคนทำ ถ้ามันไม่ได้ทำเนี่ยมันก็อยู่เฉยๆ ไม่เป็นนะ นั่งอยู่เฉยๆ ไม่เป็นนะ นั่งอยู่ก็ปวดหัวปวดหางไปหมดเลย อยากแต่จะสร้าง ចុះហើយក៏សូមឲ្យប្រោសប្រានបណ្ដាលខ្មែរលាវលាវលេខ្មែរនេះរវល់ស៊ឺនេះហើយ ตั้งใจรับพรเด้อนะจ๊ะ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ สาธุ เราเดินไปดู
ครับ คุณผู้ชมนะครับ ตามหลวงพ่อไปนะครับ เพราะว่าดูสถานที่ที่จะสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนะครับ ศาลาปฏิบัติธรรมที่นี่นะครับ เพราะว่าป่าก็มีแล้วนะครับ ยังเหลือศาลาปฏิบัติธรรม แล้วก็จะสร้างปู่พญานาคหรือปู่องค์ดำที่นี่ด้วย อ่ะ เราไปดูกันครับ หลวงพ่อนี่เป็นป่าธรรมชาติเลยเนาะ
ธรรมชาติเลยนี่พวกนี้
โอ้
มันเคย หมดไปครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่ามันมีต้นใหม่มันขึ้นทุกวันนี้
โอ้สวยร่มรื่นดีมากเลย
ต้นไม้เริ่มออกดอกออกไม้ออกใบแล้วผลิใบแล้วเริ่มเย็นเริ่มสบายแล้ว
ครับแต่ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็น เขื่อนหมดเลย
เป็นเขื่อนยาวเลย
เขื่อนยาวเลยสวยงามมากเลย
ตั้งแต่หัวเขื่อนตั้งแต่จดฝั่งนี้มันเป็นกิโลนะ
เป็นกิโลหลวงพ่อ ครับก็เราก็ตามไปดูนะฮะคุณผู้ชม
ตัวนี้จะเป็นทางใช่ไหมล่ะ
ครับ
ตรงนี้เป็นทางแล้วก็จะสร้างศาลาตรงนี้นี่ คือหันหน้ามานี่ หันหน้ามานี่นี่ศาลาจะหันหน้ามาฝั่งนี้
ครับ
นี่เพราะสถานที่นี้เป็นสถานที่ปฏิบัติตรงนี้เวลาปฏิบัติเข้า ปฏิวัติกรรมอะไรมันจะอยู่ตรงนี้นี่พื้นที่นี้ แล้ว ใครอยากจะอยู่ล็อกไหนก็แล้วแต่ช่วงกลางคืนแต่ช่วงอบรมมันจะอยู่ตรงนี้นี่
ครับ
พระพุทธรูปองค์ใหญ่ก็จะอยู่ตรงนี้นี่
ครับ
สักองค์หนึ่งพอจะได้ทำพื้นที่ตรงนี้ให้มันโล่ง มันโล่งครึ่งหนึ่งจากตรงนี้จะเป็นโล่งเหลือแต่ต้นไม้ใหญ่ พระปฏิบัติจะอยู่ฝั่งนี้หมดนี่
ครับ
ทันทีนี้แต่ว่าศาลาจะอยู่ตรงนี้หันหน้ามานี่
หันหน้าไปทาง
จะสวย
ปู่พญานาค
หันหน้าไปทางปู่พญานาคจะหันหน้าไปนู่นก็ไม่ได้
ครับ
ต้องอยู่ตรงนี้จุดนี้ แต่ก่อนว่าจะเอาข้างในฝั่งโน้นไม่ได้มันติดฝั่งโน้นมันไปอยู่แต่มันอย่างเดียวมันก็ดูไม่สวยนะ มันต้องอยู่ในกลุ่มของเขาตรงนี้
ครับก็ เรามาดูสถานที่กับหลวงปู่นะครับหลวงปู่จะสร้างอะไรบ้างครับตรงนี้นะครับ
คือช่วงนี้ทาง วัดป่าพุทธอุทยานนี่ ยังขาด แต่ยังขาดอยู่ อย่างหนึ่งสองอย่าง ก็คือหนึ่ง ทำศาลา พักปฏิบัติธรรม ของญาติโยมที่มาจากทิศ ต่างๆไม่ว่า ในหมู่บ้านหรือ ในตำบลเราแค่นี้ในอำเภอเรา หรือในจังหวัดทุกจังหวัด ในประเทศไทยเรา ขาดศาลาปฏิบัติธรรม
ครับ
ขาดศาลาที่พัก ทางวัดก็เลย อยากจะ สร้างศาลาก็เลยบอกบุญไปยัง ญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธา เพื่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรม ได้บุญได้กุศลมากมายเพราะวัดป่านี้ คือวัดที่สร้างใหม่ วัดที่สร้างใหม่แต่ว่าไม่ใช่สร้างใหม่ยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่หรือที่พักสงฆ์อยู่ มันเป็นวัดเรียบร้อยหมดแล้ว เป็นวัดถูกต้องตามกฎหมาย หมดแล้ว ได้ตราตั้งวัด ตราตั้งเจ้าอาวาสเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ว่าศาลายังไม่มี ก็เลยขาดศาลาก็เลย นี่แหละก็เลยว่าทำยังไงจะได้ศาลาก็เลย มาคุยกันกับ อะไร ขุมทรัพย์พญานาค
ครับทีมงาน
คุยกันขุมทรัพย์พญานาคว่าจะทำยังไงจะได้มีศาลาปฏิบัติธรรม ก็เลยได้ตกลงกัน ออกอะไรนี่
ออกเหรียญรุ่นแรก
ออกเหรียญค่ะออกเหรียญจัดสร้างค่ะ
โอ้ ก็เลยต่อไปก็เลย จะออกเหรียญ
รุ่นแรกที่นี่
รุ่นแรกของวัดป่าพุทธอุทยาน รุ่นแรกเลยของวัดป่าพุทธอุทยาน คือเหรียญหลวงปู่สวง
เหรียญรุ่นเปิดทรัพย์หลวงปู่สวง
เปิดทรัพย์ เปิดทรัพย์หลวงปู่สวง
เปิดครับ
รุ่นเปิดทรัพย์หลวงปู่สวงที่วัดป่าพุทธอุทยาน คือ อีกอย่างหนึ่งก็มี พญานาคจะสร้างพญานาคอีกองค์หนึ่งคือปู่ดำ ปู่คำแสนนะปู่ดำคำแสนองค์ดำน่ะ อยากจะสร้างอีกองค์หนึ่ง งบประมาณก็ไม่เยอะ พอถ้ามันมีมันก็ไม่เยอะถ้ามันไม่มีมันก็เยอะ
ครับ ครับปู่องค์ดำปู่คำเสนนี่ที่ไปที่มาเป็นยังไงครับหลวงปู่
<laughs> จะทำยังไง ก็เป็นลูกชายของ ปู่ศรีสัตตนคราช
อ๋อ
เป็นลูกชายเขาเลยเป็นนักรบ
อืม
เป็นนักรบ ก็เลยอยากจะสร้าง ให้มันมีบารมีเพิ่มขึ้นเพราะเขาเป็น ผู้คุมกำลังมากมายมหาศาลในองค์ดำ
ค่ะ
อ๋อ
นั่นแหละ ก็อีกองค์หนึ่งก็แม่ย่าเกศแก้วมณีจันทรา
ค่ะ
แม่ย่าเกศแก้วมณีจันทราเป็นภรรยาของปู่ศรีสัตตนคราชที่จะอยากที่จะสร้างอีกองค์หนึ่ง ให้มันครบทั้งโลกทั้งพ่อทั้งแม่
ตระกูลนาค
จะได้อยู่ร่วมกัน
ตระกูลนาคทั้ง
ตระกูลนาค
ตระกูลนาค
12 เหล่านะ
ทั้งหมด
ทั้งหมดอ๋อ
ตระกูลนาคทั้ง12 เหล่านะคะ
นั่นแหละ
ครับเหรียญ องค์ที่เราจะสร้างก็คือเหรียญหลวงปู่สวง
เหรียญหลวงปู่สวง
เปิดทรัพย์ใช่ไหม
ขุมทรัพย์
เปิดทรัพย์ขุมทรัพย์พญานาค
เปิ ดขุมทรัพย์พญานาคงี้บ่
อ๋อ
เปิดทรัพย์หลวงปู่สวงขุมทรัพย์พญานาคค่ะ
เปิดอ๋อเปิดทรัพย์หลวงปู่สุ ขุมทรัพย์พญานาคก็คือเกี่ยวกับเรื่องของพญานาคด้วย
ค่ะแต่เรา
เรียกกับพญานาคด้วยและ
ในเหรียญก็จะมีพญานาค
เหรียญก็มีอยู่
พญานาคด้านหลังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหรียญก็มีอยู่
มีอยู่สองแบบด้วยกันค่ะสองแบบ
มีอยู่สองแบบ
ค่ะแล้วก็
คือแบบหนึ่งก็ องค์
จะเป็นองค์ลอย
องค์นั่งหน้ารถ
องค์ลอยนั่งหน้ารถ
นั่งร้านองค์เล็ก
องค์เล็กไม่
องค์เล็กห้อย
อ๋อ
องค์เล็ก
คอ
องค์เล็กห้อยคอแต่ว่าองค์ใหญ่มันมีอยู่2 นิ้ว2 นิ้ว
สองนิ้วสามนิ้ว
แล้วก็3 นิ้วตั้งหน้ารถได้ อีองค์ใหญ่
องค์ใหญ่ก็จะเป็นหน้าตัก9 นิ้ว
องค์ใหญ่หน้าตัก9 นิ้วคือจะเป็นพญานาค
ค่ะ
เจ็ดเศียร
ปกพญานาคค่ะแล้วก็มีองค์หลวงปู่สวง
พญานาคเจ็ดเศียรแต่เราจะมีหลวงปู่สวง
นั่ง
นั่งอยู่ตรงกลาง
ปกค่ะนั่งปก
พญานาคนั่งอยู่ตรงกลางพญานาค
ใช่
องค์หน้าตักใหญ่
ค่ะ
ที่จะเปิดเพื่อที่จะได้ สร้างอยู่ในวัดนี้เพราะวัดนี้เป็นวัดที่ พื้นที่ดี พื้นที่ใหญ่ 500 ไร่ 500 ไร่ไม่ใช่ว่า 500 ไร่นี่ก็จะให้ทั้งหมดแต่ว่าให้ดูแล ตามกฎหมายก็ให้15 ไร่แหละแต่ว่ามันเป็นวัดเรียบร้อยหมดแล้วเราจะสร้างตรงไหนก็ได้
ครับ
มันเป็นวัด พอยังไม่ได้เป็นวัดนี่ที่เจ้าหน้าที่เขาวัดให้คือ15 ไร่ แต่ว่าวัดมันตกมาหมดแล้วก็เราจะสร้างตรงไหนก็ได้ใน500 ไร่นี่
ที่วัดเนาะ
นั่นแหละ
ครับก็เหรียญตัวนี้ก็แบบก็ออกมาหมดแล้วใช่ไหมหลวงพ่อเหลือแต่ ให้
เหลือพุทธาภิเษก
พุทธาภิเษกเนาะ
แล้วก็เปิดจอง
เหรียญก็ยังไม่สมบูรณ์แบบ
นะครับ
คือยังไม่สมบูรณ์แบบคือยังเราไม่ได้ ปั๊มออกมาเป็นรูปแบบ
ยัง
แต่ว่าบล็อก ที่ทำก็ สิ้นเดือน
จัดทำไปกว่า 80% แล้วค่ะ
โอ้สิ้นเดือนนี้แล้วนี่
80% อ๋อ
ประมาณ
80% แล้ว
80-90% แล้วล่ะ
ค่ะ
ประมาณ ไม่เกิน
สิ้นเดือน
อีกครึ่งเดือนเนี่ยก็คงจะเสร็จหมดเรียบร้อย
สมบูรณ์
คงจะได้ปั๊มออกมา คงจะได้ปั๊มออกมา
แล้วก็จะมีพิธีพุทธาภิเษกแล้วก็เปิด
พุทธาภิเษกนี้
โชค
คือยัง
ยังไม่ได้กำหนดวัน
ไม่ได้กำหนดอะไรเลยเพราะมัน
กำหนดวันอ๋อครับ
ยังไม่ได้กำหนดวัน
ให้มัน ได้ทำเหรียญออกมาก่อน
ครับ
ทำเหรียญออกมาก่อนว่ามีคนจองเท่าไรอะไรยังไงเท่าไรยังไง เราจึงค่อยคุยกันอีกรอบหนึ่ง
ครับ
คุยกันหาวันดีวันฤกษ์งามยามดีก็จะได้ทำพิธีปลุกเสกอยู่ในวัดป่าพุทธอุทยานแห่งนี้เลย
ครับก็ตามที่หลวงพ่อแล้วก็ สายบุญนะครับเล่าให้ฟังก็ตรงนี้ศาลาปฏิบัติธรรมก็ไม่มีเนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติซึ่ง น่าจะเป็นสายของพญานาคโดยตรงเพราะตรงนี้มันมีแม่น้ำอยู่รอบข้าง เนาะหลวงพ่อเนาะมีถ้ำด้วย สวยงามมากแล้วก็บางส่วนที่เคยไปดูก็คือถ้ำแล้วก็มี สิ่งดีๆเยอะมากที่ต้องมาดูด้วยตนเองเนาะหลวงพ่อเนาะ
ใช่ ตรงนี้ถ้า ใครอยากรู้ว่า วัดนี้ มันดียังไงให้มาสัมผัสดูเอง คนที่สัมผัสได้พวกที่ถือขาวผ้าขาวต่างๆถ้าอยากรู้ให้มาดูเอง
ครับ
และมาสัมผัสเอง แค่เหยียบเท้าเข้ามาในวัดนี้นี่ จะรู้สึกทันทีเลยว่าสถานที่นี้ไม่ใช่ธรรมดา
ครับ
และหายากมากในเขตนี้ ในเขตอำเภอภูสิงห์เรานี่มันหายากมาก
ค่ะ
พอที่หลวงพ่อมาอยู่นี่ ก็ไม่ได้มาอยู่เอง คือพญานาคเป็นคนไปตามมา
โอ้
จากบ้านไพร
อืม
แต่ก่อนก็อยู่บ้านไพร บ้านไพรพัฒนาเรานี่แหละสังขารหลวงปู่สวงเรานี่แหละ เพราะเป็นคนดูแลอยู่นั่นแต่ก่อนใหม่ๆยังไม่มีอะไร น้องอุ้มยังตัวเท่านิ้วโป้เลยแต่ก่อนเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
<laughs> ตัวเล็กนิดเดียว
ครับผ้าขาวหลวงปู่ถือประจำเนี่ยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งบางที
แต่ก่อน
FC ญาติโยมก็อาจจะ เอ๊ะทำไมหลวงพ่อต้องถือผ้าขาวตลอดเวลาอย่างเงี้ย
คือผ้าขาวนี้ คือหลวงปู่สวงก็เคยบอกว่า ให้อาตมานี่ ทำเหมือนหลวงปู่ ทำเหมือนหลวงปู่สวงทำเหมือนบ้าถือผ้าคงผ้าขาวทำอะไร แล้วแต่จะทำอ่ะ
ครับ
เขาบอกว่าแล้วแต่จะทำให้มันเหมือนคนบ้าน่ะ อาตมาก็เลยบอกหลวงปู่ว่า ถ้าหลวงปู่อยาก ให้ ผม ทำเหมือนหลวงปู่ได้หลวงปู่ต้องมาอยู่กับลูกให้เต็ม นี่ลูกหลวงปู่ไม่ได้อยู่กับลูกให้เต็มเลยแล้วจะให้ลูกทำเหมือนหลวงปู่ทำบ้าบ้าบอเหมือนหลวงปู่นี่ลูกทำไม่ได้ ก็พูดตรงๆอย่างนี้เลยครับหลวงปู่สวงนะ ถ้าหลวงปู่อยากอยู่กับลูกให้เต็มนี่คือ ต้องทำได้เหมือนหลวงปู่ถ้าเต็มหลวงปู่มาอยู่เต็มอันนี้หลวงปู่ไม่ได้มาอยู่เต็มเลยบางครั้งก็เห็นบางครั้งก็ไม่เห็นอย่างนี้แล้วจะให้ทำบ้าบ้าบอๆนี่มันทำไม่เป็น
ครับ
มันทำไม่เป็นอ่ะ ก็เลยผ้าขาวนี่ขาดไม่ได้เพราะหลวงปู่เขาก็ตามตลอด
เราศรัทธาเราคิดว่าหลวงปู่อยู่กับเราตลอด
นะหลวงปู่ก็อยู่กับเราตลอดเห็นไหมแต่มาไม่ได้อยากได้อะไรในโลกนี้ แม้แต่เหรียญแม้แต่อะไรทุกอย่างของดีของอะไรไม่อยากได้ ไอ้สิ่งที่จะได้ที่สุดก็คือ ปัจจัยที่มาสร้างศาลาคือไม่ได้เอาไปเป็นของส่วนตัวเพราะเราบวชมาเราไม่มีลูกมีเมียแต่ก่อนไม่เหมือนพระที่เขาเคย มีลูกมีเมียมาก่อนแล้วเขาบวชแล้วเขาวางผลประโยชน์เพื่อให้ ครอบครัวเขาบ้างอะไรบ้างอันนี้ไม่มีเราไม่มี เราจะสร้างอย่างเดียว สร้างเพื่อว่าให้คนรุ่นหลังจะได้เห็นป่าจะได้อยู่ป่า500 ไร่นี่จะได้อยู่ พออาตมามาอยู่ตรงนี้นี่ก็คือป่าเขาตัดหมดแล้วฝั่งนู้น พอหลวงปู่เป็นคนสั่ง ให้มาอยู่ช่วงแรกพญานาคไปตามพอหลังจากพญานาคไปตามแล้วหลวงปู่บอกว่าถึงเวลาเองไปแล้วนี่จึงได้มาอยู่นี่นี่จึงได้ออกจากบ้านไพรมาอยู่นี่
ครับ
พอมาอยู่นี่ก็ทำแต่งานตลอดปีตลอดวันอยู่นี่ ทุกวันนี้อายุเยอะแล้วก็ทำไม่ค่อยได้
จีวร ครับ ก็ เนาะ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเหรียญยังไม่ รออีกนิดหนึ่งเนาะ ก็รอติดตามนะครับทาง
ประมาณไม่เกินเนาะประมาณไม่เกินหลังสงกรานต์นี่แหละ
ไม่เกิน ไม่เกิน
หลังสงกรานต์เนาะ
ไม่เกินสิ้นเดือนนี้เราจะเปิดจองแล้วค่ะ
เลยหลังสงกรานต์เลยสงกรานต์
เราเริ่มเปิดจองสิ้นเดือนนี้ค่ะ
ครับ
สิ้นเดือนนี้เปิดรับจองค่ะ
นั่นแหละสิ้นเดือนนี้
ค่ะ
คือสิ้นเดือนนี้ก็เปิดรับจองได้เลยโทรมา
ค่ะแต่ว่าราคานี่เรายังรอก่อน รอว่าคือมวลสารที่เราใช้นี่หลวงพ่อเป็นอะไรนะคะเป็นเหล็กน้ำพีเหล็กไหลไทยดำใช่ไหมคะ
ก็มีอยู่หลายอย่างหลายชนิด
เหล็กไหลดูดซับ จ้ะ เหล็กไหลดูดซับเป็นมวลสารที่เราใช้คือที่นี่จะมีแร่เหล็กไหลจำนวนหนึ่งที่เราจะสามารถเอามาสร้าง
ครับ
เป็นมวลสารเนาะ
ก็ถือว่าของดีนะครับที่นี่เนาะ อ่ะก็ วันนี้นะครับอยากจะทำให้ดูคลิปเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะครับเพราะว่า เปิดแล้วเปิดแน่นอนนะครับที่นี่นะครับเปิดภูมิเปิด หลวงปู่นะครับถ้าหลวงปู่อยากให้สร้างยังไงก็ต้องเสร็จแน่นอน นะครับก็ญาติธรรมก็รอนะครับรอติดตามนิดนึงนะครับทำบุญด้วย แล้วเราได้สร้างด้วยได้เหรียญด้วยนะครับก็ถือว่าได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับไหนจะทำบุญ ไหนจะได้เหรียญนะครับ ก็ไม่มีอะไรก็สุดท้ายนี้ขอพรหลวงพ่อเนาะ หลวงพ่อมีอะไรจะฝากไหมครับ FC
หลวงพ่อก็ส่วนมากชอบอยู่คนเดียวแต่ในปงในป่าก็เลยให้พรก็ไม่ค่อยเป็น
ครับ
แต่ว่าก็ให้เป็นอยู่
ค่ะ
ก็ขอวัดป่าพุทธยานนี้ ก็ขอให้คุณเจ้าที่เจ้าทางคือปู่แดงยายบุญ เนียงตะเคียนและก็ปู่สวง มีรูปปั้นมีรอยเท้าหลวงปู่อยู่ที่นี่ และก็ปู่ศรีสัตตนคราช ทั้งปู่คำแสน แม่ย่าเกตแก้วมณีจันทราก็ขอให้ช่วยดลบันดาลให้ FC ขุมทรัพย์พญานาค
แล้วก็ไม่
ได้พบแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน และจะปรารถนาสิ่งใดในโลกนี้ก็ขอให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง การเจ็บไข้ได้ป่วยก็อย่าให้มีขอให้มี อย่าให้มีในชีวิตและในสังขารของเรา เพื่อจะได้ปฏิบัติธรรมต่อไปจะได้มาวัดป่าพุทธอุทยานนี้แหละเนาะจะได้มาวัดป่าพุทธอุทยานนี้ต่อไปอ้าวก็ขอโชคดีทุกคนนะ โชคดีทุกคนอ้าวรวยรวยรวยแค่นี้แหละรับพร
สาธุ สาธุ
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวะฑันติอายุวัณโณสุขังพะลังสาธุ